ครับพบกับเกษตรสุข by Pawin นะครับ ต้นมะม่วงที่ท่านเห็นด้านหลังเนี่ยที่ แตกยอดทุกยอดนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของความบังเอิญนะครับ แต่เป็นเรื่องที่เราจัดการนะครับ ให้มะม่วงชุดนี้เนี่ยแตกยอดพร้อมกันนะครับ เรามีวิธีการที่จะ กระตุ้นนะครับ ให้มะม่วง มีการแตกตา นะครับ แตกตาเพื่ออะไรนะครับ อันแรกก็คือเพื่อที่จะมีการจัดทรง บางทีต้นเขาอาจจะสูงเกินไป เราอาจจะมีการจัดทรงนะครับ ถ้าแตกมาหลายยอดก็ทำให้ทรงพุ่มเขาสวยงาม อย่างมะม่วงเนี่ยบางทีเขาใช้นะครับ สูตรก็คือ1 1คือลำต้น ที่ขึ้นมาเนี่ยนะ1จาก1มาเป็น3นะอย่างเงี้ยนะ3นะครับ จาก3เนี่ยพอยอดตรงนี้แก่สะกิดยอดหรือตัดตรงยอด ตรงนี้นะให้แตกออกมาอีก3มันอาจจะแตกมา4เราอาจจะเหลือ3ก็คือ1 3 9แล้วก็27นะทรงพุ่มก็จะ สวยงามนะครับ อันนี้คือ อาจจะเป็นวัตถุประสงค์ที่จะจัดทรงพุ่มนะครับ หรือเราจะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะทำเป็นแฟนซีก็ได้ นะครับ ก็คือเราต้องการให้เขามีหลายยอดเพื่อที่จะ ต้องการที่จะเสียบยอดแต่ละพันธุ์อย่างเช่น อันนี้อาจจะเป็นพันธุ์ โชคอนันต์นะครับ อันนี้อาจจะเป็นพันธุ์สามฤดู นะครับ อันนี้พันธุ์น้ำดอกไม้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้เราทำยังไงนะครับ อยากให้ดูนะครับว่า มะม่วงที่เห็นตรงนี้นะครับนะ อันนี้คือรุ่นเดียวกันเลย นะครับ รุ่นเดียวกับมะม่วงที่แตกยอดเนี่ยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ตัดยอดนะ เราจะบังคับให้เขาแตกโดยการ ตัดยอดแบบนี้เลยนะครับนะ ตัดแบบนี้เลยนะครับ นะแต่ละยอดแต่ละยอดก็อยู่ที่ความสูงที่เรากำหนดอาจจะสูงสัก30 เซนนะแล้วเราก็ตัดยอด ตัดแบบนี้นะครับ เราจะทิ้งไว้นะครับ ประมาณสัก30 วันนะครับ ยอดพวกนี้นะครับเขาก็จะ แตกออกมา เหมือนแบบนี้เลยนะครับ จริงๆแล้ว วิธีการกระตุ้นการแตกตาแบบนี้นะฮะ เขา จะเรียกว่าถ้ามันมีตายอดเนี่ย มันจะถูกตายอดข่ม นะครับ ตายอดเนี่ยข่มตาข้าง เนื่องจากอิทธิพลของฮอร์โมนนะครับ ซึ่งมันจะสร้างที่ยอดและส่งมาข้างล่าง แล้วก็บังคับไม่ให้ ตาข้างล่างแตก นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเอา ยอดพวกนี้ออกนะครับ ก็เท่ากับฮอร์โมนพวกนี้ส่งลงไปไม่ได้ นะก็จะกระตุ้นการแตกตา และในขณะเดียวกัน ฮอร์โมนที่ว่าเนี่ยนะคือฮอร์โมนเขาเรียกออกซิน นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของรากต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมีการสร้าง ฮอร์โมน นะไซโตไคนิน ซึ่ง ก็มีงานวิจัยเนี่ยว่าถ้า ตัวของออกซินมันลงไปข้างล่างน้อยเนี่ยนะครับไซโตไคนิน ที่อยู่ข้างล่างมันจะขึ้นมาเยอะ ซึ่งคุณสมบัติของไซโตไคนินนี่จะช่วยในการแบ่งเซลล์ นะครับ ก็จะกระตุ้นให้ มีการแตกตานะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า apical dominant นะฮะก็คือปรากฏการณ์ที่ตายอดข่มตาข้าง อันนี้ก็เราทำในมะม่วงนะครับ ก็ได้ผลดีเลยนะครับ ทีนี้อยากพามาดูนะครับในส่วนของ ลำไยนะครับ ลำไยเนี่ยหลายคนเนี่ยบ่นว่าเวลาซื้อกิ่งพันธุ์มาแล้วมันสูง นะทรงพุ่มมันสูง นะทำยังไงดี จริงๆก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะก็คือเราจะตัด ยอดแบบนี้นะฮะเห็นไหม นี่พอเราตัดยอดนะครับ แล้วเขาก็จะแตก ตาขึ้นมานะครับพอมีหลายกิ่งแบบนี้นะครับ เราอาจจะเลือกกิ่ง นะที่มันกระจายกระจายนะฮะทำมุมกว้าง นะกิ่งข้างล่างแบบนี้อาจจะเอาออกนะเหลือกิ่งที่ เราต้องการให้มันเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะฮะอันนี้เราจะเหลือไว้อยู่5กิ่งให้กระจายรอบด้านนะครับ หรือตัวอย่างอย่างต้นนี้นะฮะนี่ก็กำลังแตกนะครับเอาแล้วนี่คือใบก็โทรมนะฮะ ทรงพุ่มก็ไม่สวย เราจัดทรงพุ่มใหม่เลยนะคือตัดตรง ส่วนของปลายยอดเขาก็จะแตกออกมา แตกออกมาแบบนี้อย่าเพิ่งไปรีดใบออกนะครับ เพราะใบพวกนี้เขายังต้องสร้างอาหารเพื่อที่จะเลี้ยงรากนะเพราะต้นเวลาเราตัดใบมันทิ้งเนี่ยนะมันปริมาณใบมันจะน้อยนะครับรอให้มีใบ เยอะมีใบสีเขียวมีกิ่งเยอะก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้น เราค่อยไปเล็มกิ่งที่เราไม่ต้องการออก นะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างของการ เรียกการบังคับให้ไม้ผลเนี่ยแตกตาวันนี้เราเอาตัวอย่างของมะม่วงและลำไยมานะฮะ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูนะครับ